สวัสดีค่ะ วันนี้เป้จะแนะนำวิธีการที่ว่าอยากเรียนรู้จากคลิปเร็วๆขึ้นนะคะ ก็จะไม่เสียเวลาด้วย อย่างวิธีนี้ส่วนใหญ่เด็กมหาลัยจะใช้อยู่แล้วกันนะคะ น้องๆก็จะใช้กันอยู่แล้วนะคะ เพราะว่าจะมีไอ้ที่ต้องบอกว่าเรียนเยอะๆในแต่ละวันแต่ละวิชานะจ๊ะ
สร้างโปรเจกต์ขึ้นมา โปรเจกต์นี้นี่ไหนจะตั้งชื่อว่า
อย่างแบบนี้ก็จะเป็นเสียงความเร็วแบบปกตินะคะ
vlog อ่า กดบวกตรงนี้
ก็จะเรียนตาม
ข้อแตกต่าง
ระยะเวลาตามที่คลิปบอกเลยนะคะ
การ ว่ามันจบ
ก็จะใช้เวลาเรียนประมาณสิบเก้านาทีนะคะ
คุณสามารถแก้
ตามคลิปเลย
ได้ในแอปพลิเคชันนี้เลยอ่ะยกตัวอย่าง
มาตอนนี้เรามาลองปรับความเร็วในการเล่นคลิปดูนะคะ
คุณดูแบบ
ก็ตอนนี้เป้ก็ลองปรับในโหมด หนึ่งจุดห้า นะคะ เรามาฟังเสียงกันว่ามาเร็วประมาณไหนนะจ๊ะ
การตัดเป็นเขาเรียกว่าอะไรแนวตั้งใช่ไหมเพราะเดี๋ยวนี้เราแทบจะไม่ค่อยเอียงโทรศัพท์กันเราจะเน้นแชทเน้นอะไรเราก็จะใช้
อ่ะ ถ้ารู้สึกว่าช้าไปนะคะ ไหนลองปรับสองเท่าเลยแล้วกันเนาะ มาฟังกันว่าเสียงเป็นยังไง
อีกอย่างนึงก็คือเป็นอัตส่วนอัตราส่วนหนึ่งต่อหนึ่งหรือจัตุรัสที่ไหนก็ชอบใช้เหมือนกันอันนี้
รู้สึกว่าฟังไม่ทันไม่รู้เรื่องใช่ไหมจ๊ะ ก็ถ้าขนาดกำลังดีหรือว่าแล้วแต่คลิปของต้นฉบับได้พูดยังไงนะคะ ก็จะปรับประมาณ หนึ่งจุดเจ็ดห้า ก็คือกำลังดีนะคะ
วิดีโอที่คุณต้องใช้ก่อนอ่ามีวิดีโอก่อนไปหาวิดีโอมาแค่นั้นแหละแล้วเราจะเนรมิตวิดีโอของคุณให้มันดูสวยและพรีเมียมด้วยโปรแกรมนี้
ก็ความเร็วแบบนี้ก็พอได้อยู่แล้วกันนะคะ สำหรับคลิปนี้เป้ก็เลือก หนึ่งจุดเจ็ดห้า แล้วกันนะคะ สำหรับเพื่อนก็แล้วแต่เพื่อนๆแล้วกัน แต่ถ้าสมมติว่าเรากดแบบข้ามช็อตเนี่ย บางทีเราก็ข้ามจุดสำคัญไป แต่ถ้าเราเลือกจากความเร็วในการเล่นเนี่ย มันก็เก็บรายละเอียดได้มากกว่านะคะ ก็ดีกว่า สมมติว่าบางคลิปเนี่ยมาชั่วโมงครึ่งจะฟังหมดก็เสียเวลาทำอย่างอื่นดีกว่าแล้วกันนะคะ ก็วิธีการแบบนี้ก็สามารถใช้ได้ในแพลตฟอร์มแบบ Facebook แล้วก็ YouTube แล้วกันเนอะ ยังไงถ้าเป้มีอะไรใหม่ๆแนะนำเป้ก็จะมาทำคลิปให้ดูใหม่แล้วกันนะคะ วันนี้เป้ลาไปก่อนรักษาสุขภาพด้วยนะคะ บ๊ายบายจ้า
ที่จะพอคุณจบงานแล้วคุณก็เขาเรียกว่า